ของบริษัท World Class Innovation เนี่ยนะครับได้ทำสามเกลอสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่มาเรานำมาใช้ตอนไหนครับ
ตอนมกราค่ะ ฉีดใต้ท้องกิ่งเพื่อกระตุ้นตาดอก
อืมมาฉีดใต้ท้องกิ่ง
ใช่
มกราปีหกแปดนี่นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเผอิญสูตรใหม่เข้ามาแล้วทำแล้วเกิดอะไรขึ้นกับตาดอกของเรากับ
ใช่ อ๋อ
ต้นพืชของเราครับ
ดอกเยอะมากออกมาที่เห็นเลยค่ะ
นี่ใช้พ่นไปกี่ครั้งแล้วครับเห็นตาดอกอย่างนี้
เปิดตาดอกประมาณสี่ครั้งได้ค่ะ
สี่ครั้ง
ค่ะ
นี่ครับตั้งแต่มกราจนนี้ถึง
อืม
ปลายเดือนกุมภาแล้วดอกมันเป็นยังไงครับบอกลักษณะดอกความยืดความยาวความเหนียวอะไรของมันบอกให้หมดเลยครับ
อ๋อดอกเขาสวยมาก ดอกเขาอวบก้านยาว ดอกสวยจริงๆค่ะ
โอ้ครับแล้วมัน
ดอกเขาสมบูรณ์มาก
แล้วมันมีกี่รุ่นครับผมเห็นไปเนี่ยมันมีหลายรุ่นมากเลยนะครับบางอันก็บานแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
เป็นมันคือสารอาหารในสามเกลอเวอร์เพนนะเขาครบถ้วนก็ออกมาสามรุ่นค่ะ
นี่ที่เราเห็นนี่ ดอกบานแล้วก็มีถูกไหมครับที่กำลังกำลังจะบานก็มี
ค่ะ
ออกมาใหม่ก็มีเพิ่งแตกตาดอกก็มีถูกไหมครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนี่ถือว่าอาหารครบ
ค่ะ ครบครบ
ถูกไหมครับอาหารครบถ้วน
ค่ะ
แล้วก็ขนาดนี้ทางใต้ของเราเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรเนี่ยเขาบอกว่าฝนเดือดมากเลยนะครับฝนตกมากน้ำชุ่มมากเลยอย่างเนี้ยมันมีผลต่อ ต้นพืชของเราอย่างไรครับ
มีผลค่ะ เพราะว่าต้นพืชของเราจะดูดน้ำขึ้นไปเยอะ แต่สามเกลอเวอร์เพนของเราเอาอยู่ค่ะ ดอกไม่ร่วงไอ้ขั้วเหนียว หางแย้ยังปกติค่ะ
ก็หมายความว่าของเราไปช่วยสะสมอาหารทำให้ความเหนียวของขั้วดอกต่างๆถูกไหมครับ
ค่ะ
ก้านดอกต่างๆที่ยึดดอกไว้เนี่ยไม่ทำให้ดอกร่วงซึ่งก็จะหมายถึงผลผลิตในวันข้างหน้าถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้พี่ต้อยครับถ้าฝนมันตกเนี่ยทั่วไปเนี่ยเขาจะกลัวกันเรื่อง
น้ำค่ะ เรื่องน้ำ
น้ำทำให้ดอกร่วง
ทำให้ดอกร่วง
ผลผลิตก็จะหายไป
ใช่
ก็หมายความว่าพี่ต้อยวางใจตรงนี้
ใช่ วางใจตรงนี้ค่ะ มั่นใจมากค่ะ
โอ้โห